ประชาชนครับวันนี้สสพรรคประชาชนหลายท่านนะครับ มารับหนังสือจากพี่น้องประมง จากประมงพื้นบ้านนะครับ ทั้งภาคใต้และก็ทางภาคตะวันออกด้วย ซึ่งก็คงจะมีเรื่องของมาตรา หกสิบเก้า เป็นสาระสำคัญเป็นหลักนะครับ ซึ่งเมื่อวัน ก่อนนี้ผมก็ได้รับหนังสือจากสมาคมรักทะเลของกระบี่เช่นเดียวกัน ก็เป็นมาตรา หกสิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีมาตรา หกสิบหก แถมมาด้วยอีกนิดหนึ่งด้วย รวมทั้งเรื่องแนวเขตหมุดหมายธรรมชาติที่ฝั่งอันดามันที่ต้องการมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องประสานกับกรมประมงต่อส่วนวันนี้เนี่ยทราบว่าทาง พี่น้องตั้งใจจะมา เพราะว่าเข้าใจว่าจะมีการ ตั้งกรรมาธิการร่วมนะครับ ซึ่งกฎหมายเนี่ยได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วไปถึง สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งคิดว่า จะมีการเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ในโอกาสหน้า ซึ่งวันนี้พี่น้องมาก่อนก็ยินดีที่จะรับเรื่องเอาไว้ว่าพรรคประชาชนพร้อมที่จะ พิจารณาจากข้อมูลข้อเท็จจริงจากให้ครบทุกฝ่าย เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ต้องเอ่ยถึงนิดนึงว่ามีกลุ่มประมงพาณิชย์และประมงที่บอกว่าเป็นประมงพื้นบ้านจากภาคตะวันออกก็มาให้ข้อมูลกับสสพรรคประชาชนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราซึ่งเป็นผู้ออกกฎหมาย และมีเพื่อนสสที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดรวมทั้งทะเลก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีส่วนได้เสียทั้งประชาชนโดยทั่วไปผู้ประกอบอาชีพประมงทุกชนิด หรือแม้กระทั่งอาชีพตกปลาที่พานักท่องเที่ยวออกไปตกปลารวมทั้งอื่นๆด้วยนะครับพวกเราก็จะพิจารณาเรื่องเหล่านี้โดยเข้าสู่การพิจารณาของน่าจะเป็นของพรรคของเราเป็นลำดับต่อไปนะครับ ส่วนรายละเอียดผลออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องคอยฟังกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยข้อมูลข้อเท็จจริงจากทั้งกรมประมงนักวิชาการหลาย ๆ เรื่องมาประกอบกัน ส่วนมติพรรคประชาชนจะเป็นอย่างไรผมก็ไม่สามารถตอบแทนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมได้ผ่านลงมติมาเนี่ยทาง ผ่านผู้แทนราษฎรไปที่สวเนี่ยทาง ประมงพื้นบ้านก็น่าจะเห็นแล้วว่าใครลงมติอะไรยังไง ซึ่งก็ต้อง ยืนยันกับพวกท่านเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราอยากเห็นความ ยั่งยืนของทะเลไทยเป็นตัวตั้งนะครับ ครับต่อไป
ก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวนะครับ แล้วก็ ขอบคุณพรรคประชาชนนะครับ วันนี้สมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยก็ ขอ มายื่นกับพรรคประชาชนสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า ในนามสมาคมสมาพันธ์เนี่ยเราอยากเห็นพรรคการเมืองพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยรับร่าง นะครับ หลักการที่สวเนี่ยกลั่นกรองมาแล้ว ก็คือไม่เราไม่อยากเห็นว่าต้องตั้งกรรมาธิการร่วมอีกต่อไป เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หกเจ็ด กับวันที่ สิบสอง มีนาคม หกแปด มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือในเรื่องของข้อมูลที่มันดำมืดนะครับ อยู่ในทะเลไทยนะวันนี้มันถูกเปิดเผยอย่างฟ้า เรียกว่าฟ้าเปิดนะครับนักวิชาการอิสระกล้ามาเปิดเผยนักดำน้ำ นะครับนักตกปลารวมถึงนักวิชาการอิสระทั่วไปเนี่ยเปิดเผยข้อมูลนะครับเราสามารถยืนยันได้เลยว่าการนำเข้าการส่งออกที่จะเพิ่มปลากระตัดมูลค่า สองหมื่น ล้านบาทนั้น ไอ้ สองหมื่น ตันนั้นมีมูลค่าแค่สี่ร้อยล้านบาทแต่ผลเสียถ้านับณปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นรวมแค่สัตว์น้ำที่ปนเปื้อนมาแค่เก้าชนิดแค่นั้นถ้าเรารวมคิดว่าสัตว์น้ำในประเทศเนี่ยมีอยู่อีก สองพัน กว่าชนิดแน่นอนว่าการปนเปื้อนมากกว่าเก้าชนิดเพราะฉะนั้นความสูญเสียมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาทไม่คุ้มกับ ส่วนที่เราได้สี่ร้อยล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยเราคิดว่าเราเราก็เพิ่งทราบนะครับเป็นบทเรียนให้กับพี่น้องชาวบ้านชาวประมงอย่างผมว่าก่อนที่จะลงมติเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรื่องของกฎหมายของประเทศเนี่ยจะมีวิปฝ่ายค้านและวิปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตกลงกันก่อนเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะขอกับพรรคประชาชนว่าก่อนที่จะลงมติ ระหว่างพรรคฝ่ายค้านซึ่งก็มีแค่สองพรรคระหว่างพรรคประชาพลังประชารัฐกับพรรคประชาชนเนี่ยได้ให้พวกเราเข้าไปชี้แจงนะครับซึ่งเราก็ติดต่อกับแกนนำของพรรครัฐบาลเหมือนกันว่าเราจะเข้าไปชี้แจงให้กับวิปรัฐบาลได้เห็นข้อเท็จจริงนะครับว่าข้อมูล ที่มันครบรอบด้านเป็นอย่างไรนะครับก็ต้องขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกช่อง ทุกเครือข่ายที่ได้ติดตามมาตรา หกสิบเก้า นะครับที่เข้าสภาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาณวันนี้ก็ปีกว่าๆที่เราเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องแบบนี้ เรารู้ว่าเรามันเป็นเรื่องยากการที่จะสื่อสารสังคมไม่เข้าใจ ทิ้งท้ายวันนี้ อยากจะบอกกับสังคมว่า ทะเลเป็นของพวกเราทุกคน ใครก็ตามที่เลือกประกอบอาชีพในทะเลกอบโกยทรัพยากรต้องผ่านกฎกติกาที่เป็นธรรม ผมไม่สามารถออกกฎกติกาได้สสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ออกกฎเพราะฉะนั้นผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสร้างมาตรการสร้างมาตรฐานสร้างข้อตกลงสร้างข้อผูกมัดหรือเรียกกันว่ากฎหมายให้มันเกิดความเท่าเทียมในการเข้าถึงทรัพยากรเป็นธรรมให้กับคนทุกรุ่นคนทุกกลุ่มทั้งที่เกิดก่อนทั้งที่อยู่ณปัจจุบันรวมถึงผู้ที่ยังไม่เกิดในอนาคตขอบคุณครับ
ผมทัพมีทรัพย์พัฒนานะครับ ผมอ่ะ เป็นนักตกปลาและผมมาในฐานะประชาชน ผมไม่ได้มาแรกเริ่มไม่ได้มากับผู้พี่ๆประมงนะครับ วันนี้ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องในประมงนะครับ ผมจะพูด ผมจะพูดในฐานะประชาชน เพราะวันที่ผมหวังว่ามติเนี่ยจะไม่ผ่าน แต่ไม่มีฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายไหนที่ลุกขึ้นมาอยู่ข้างประชาชนที่ใช้ทรัพยากรเหมือนกัน วันนั้นมันจึงเป็นวันที่ผมลุกขึ้นมา แล้วก็ทำในฐานะประชาชนสิ่งที่ประชาชนทำได้คือผมไปที่ แบบ exchange ในการรวบรวมชื่อรายชื่อคนที่เห็นต่างนะครับ คนที่เดือดร้อนถึงจะไม่ได้ใช้ทรัพยากรโดยตรง แต่ก็ได้ผลกระทบโดยตรงนะครับ พวกผมนะครับเป็นนักตกปลา เป็นนักดำน้ำเป็นนักเป็นประชาชนที่เข้าถึงธรรมชาติ แต่เมื่อธรรมชาติจะโดนเอาออกไป พวกผมก็ต้องขึ้นมาปกป้อง ผมอยากจะมีสิทธิ์ในการที่ออกไปริมชายหาดและตกปลาตัวใหญ่ได้ ผมยังยืนยันนะครับว่าปลาที่มีขนาดที่มันได้แพร่พันธุ์แล้วที่มันได้ออกไข่แล้ว เป็นปลาที่ควรมาบริโภค ไม่ใช่ปลาที่ตั้งแต่โดนจับตั้งแต่ยังเยาว์วัย ผมเพิ่งล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วออกไปกลางทะเลมาสามวัน ไม่ว่าจะไปนอนตรงไหนกลางทะเลเปิดไฟไว้ ลูกปลาปลานกกระจอกหรือปลาต่างๆนะครับ ก็เข้ามาหาไฟเรา และสิ่งที่ตามมาคือฝูงปลาวาฬฝูงปลาโลมา ผมนอนไม่ได้ เพราะว่าฝูงปลาโลมามันตามลูกเหยื่อพวกนี้เข้ามา ผมก็อยากจะทราบว่าถ้ามาตรานี้ออกไป คุณจะจะหนีปลาโลมาเหล่านั้นยังไง คุณจะไม่จับพวกมันยังไง ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่กระทบแค่ประมง มันกระทบทุกคนที่ใช้ทรัพยากรของของของพวกเรา ฉะนั้นผมขอฝากท่านไปเลยครับ
มวลชนที่เคารพรักครับ ผมรังสิมันต์โรมนะฮะ ผมคิดว่าเรื่องที่พี่น้อง ชาวประมงนะครับ ไม่ว่าจะเอ่อซึ่งเป็นคุณปิยะเทศแย้มนะครับนายกสมาคม สมาพันธ์ประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยมายื่นหนังสือเรานะครับแล้วก็พร้อมคณะเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ ต้องยืนยันว่าเสียงของท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็รวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยเสียงของท่านมีน้ำหนักแน่นอน นะครับ แล้วผมเองนะครับก็ เดี๋ยวจะนำเรื่องนี้นะครับผมในฐานะวิปด้วยนะครับอยู่ในฐานะวิปฝ่ายค้านด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวจะพยายามนะครับนำข้อเรียกร้องเหล่านี้นะครับไปนำเสนอ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา เอกสารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ หนังสือที่ส่งมานะครับพร้อมรายชื่ออีก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าชื่อเนี่ยนะครับผมเองก็จะนำเรียนถึงผู้นำฝ่ายค้านนะครับเพื่อที่จะได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ต่อไป แน่นอนว่าวันนี้เรายอมรับกันตรงไปตรงมาว่ามันมีความเห็นที่แตกต่าง นะครับ ซึ่งความเห็นที่แตกต่างเหล่านี้มันก็ต้องถกเถียงกันบนพื้นฐานของข้อมูลนะครับผมเองก็จะเอาข้อมูลทั้งหลายนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับนำไปสู่การพูดคุยแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามหาหนทางนะครับที่จะ ทำให้ท่านทั้งหลายนะครับได้มีพื้นที่ในการที่จะนำเสนอข้อมูลอย่างเต็มที่นะครับต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อที่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับจะได้มีข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับกระบวนการถัดไปแน่นอนว่า เมื่อสวส่งมาแล้วเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดมันมีการแก้ไขของสวเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่น่าจะมีอยู่ห้าประเด็นนะครับหรือห้ามาตรานะครับซึ่ง ทางสภาเนี่ยก็จะต้องตัดสินใจว่า ในการตัดสินใจครั้งนี้จะรับตามข้อเสนอของสวหรือไม่ซึ่งผมเข้าใจว่ามันไม่สามารถเลือกได้ ว่าจะเป็นมาตราใดมาตราหนึ่งนะครับมันต้องเลือกว่าจะรับหรือไม่รับทั้งหมดนะครับอันนี้เดี๋ยวคงจะต้องมีการพูดคุยถึงผลดีผลเสียทั้งหมดนะครับแต่ผมยืนยันว่าเสียงของท่านทั้งหลายเนี่ยมีความสำคัญอย่างแน่นอนนะครับและผมเองจะเป็นหนึ่งในคนที่ยืนยันนะครับว่าเสียงของพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านทั้งหลายเนี่ยนะครับ เป็นเสียงที่สำคัญที่พวกเราเนี่ยจะต้องฟังอย่างใส่ใจแล้วเอาข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับมาประกอบก่อนที่จะใช้ อำนาจหน้าที่ของเราเนี่ยในการที่จะพิจารณากฎหมายดังกล่าวนะครับต่อไปนะครับยืนยันครับว่าเสียงของท่านทั้งหลายมีความสำคัญอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทันทีเลยครับก็เดี๋ยวผมจะหารือกับทางผู้นำฝ่ายค้านทันทีนะครับ
ย่อ ส่วนท้ายก็แล้วกันนะครับเนื่องจากเป็นแถลงการยาวแล้วก็เป็นการลำดับความเป็นมา ส่วนท้ายของแถลงการในเครือข่ายพวกเราเขียนไว้นี้ครับ จากข้อมูลข้อเท็จจริงและการวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมอย่างกว้างขวางที่ผ่านมานั้น ข้อมูลต่างๆนำไปสู่การพิจารณากลั่นกรองกฎหมายของวุฒิสภา จนวุฒิสภาได้มีมติแก้ไขมาตรา หกสิบเก้า ใหม่อีกครั้งเป็น ห้ามมิให้ผู้ใดใช้เครื่องมืออวนล้อมจับทุกประเภท ที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตร ทำการประมง ในเวลากลางคืน เรายึดมั่นและเห็นพ้องเสมอว่า สภาผู้แทนราษฎร เป็นสถาบันหลักในการตรากฎหมายของประเทศ ในวาระที่มาตรา หกสิบเก้า และมาตราอื่นๆ กลับมาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งนั้น เราหวังว่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสภาผู้แทนราษฎรที่จะได้สดับรับฟังข้อมูล และพิจารณาใหม่อีกครั้ง เราเห็นว่าหาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรค และ รวมไปถึงรัฐบาล ผู้นำเสียงข้างมากในสภา ร่วมกันแสดงจุดยืนบนฐานผลประโยชน์ของส่วนรวม และเลือกโหวตสนับสนุนความเห็นจากการกลั่นกรองของวุฒิสภา นับเป็นย่างก้าวทางการเมืองที่สง่างาม และจะสร้างความเชื่อมั่นต่อกระบวนการการตรากฎหมายประมงของประเทศไทยอย่างยิ่ง และในวันเดียวกันนี้นะครับ เรามีการชุมนุมออนไลน์ก็คือการประชุมออนไลน์หลายร้อยชีวิตกำลังติดตามสดๆร่วมกับพวกเราอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ ทุกจังหวัดในขณะนี้นะครับ ก็ เรียนว่าเรื่องนี้ในเครือข่ายภาคประชาชนชาวประมงพื้นบ้าน ภาคประชาสังคม ทุกส่วนจะติดตามโดยเฉพาะมาตรา หกสิบเก้า ที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาในสัปดาห์หน้าแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้ จะเป็นเรื่องที่ทลายความท้าทายที่สังคมไทยกำลังเผชิญอยู่ ไปให้พ้นกับ จากความขัดแย้งทางการเมืองหรือมายาคติทางการเมืองเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วไปข้างหน้าด้วยกันอย่างสง่างามขอบคุณครับ